คลิปนี้จะเป็นการฝึก skill แบกเพื่อนร่วมทีมนะครับผมที่นำทีมโดยแอดวีนะครับบอกเลยนะครับว่าแต่ละเกมนี้ไม่ง่ายเลยนะฮะเพราะในทีมของเรานะครับผมมี spy ที่แอบโยนเกมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือพี่ Nontakan และก็พี่ Lync นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับผมว่าเขามาแอบโยนไม่เชื่อดูนี่นะครับ
ไอ้กิจนี่เป็นคนเดียวที่เราตั้งใจแอบโยนนะโดนแน่แม่จ๋า
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
มาดูกันนะครับว่าแต่ละเกมที่ผมตั้งใจเล่นเพื่อฝึกตนแบบสุดความสามารถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะยากขนาดไหนเดี๋ยวไปชมเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ
น่าจะเอา dark อยู่
ปิด
Uncultured.
เอาแล้วพี่
Another wasted.
เฮ้ย
เนี่ยยุ้ยยุ้ยยุ้ย ผมงานให้ผมงานให้ เฮ้ยผมไม่ตายผมไม่ตายเชื่อใจเชื่อใจ
กูไม่เชื่อของมึงเลย
โอ๊ย แรงหนาเนี่ย ไปอยู่ไม่แรงหรอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขำพี่กูไหล
กูอยากเคลียร์มันมากกว่า
ดูดิ ยืนค้ำ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็กูเล่นยังไม่ถึง 10 นาทีเลย
โอ้ไม่มีล้างอ่ะ
ขอบคุณครับน้องอันปัน100 ดาว
ไป 2 ชั่วโมงจริงหวายสัตว์
แล้วผมไม่ตายเพื่อนตายคุ้ม
โอ้ยเดี๋ยวกูกลับมา
นี่ใช่ใช่ใช่ผมแบบยืนค้ำ2 ชั่วโมงอ่ะ
มึงเจอกูแน่ กูไม่ไหวกับมึงแล้ว
ตัวตึงเลยนี่
แป๊บหนึ่ง
เดินหนีไม่ได้แล้วผมไม่ตายไงแค่นั้นแหละเออ
ครับน้องโมมันอ่านมาท้าทายแต่ว่ารู้ไง
ผมขาดแกงให้อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยติดคือติดได้ยังไงไอ้สัส
มึงเป็นอะไร
มึงเป็นอะไร นี่ไง ไปละ
เป็นไง
พี่วี ซัดพี่
เออ
จิต
เอาไงต่อวะ
เจ้าขอโทษวะพี่
ไอ้เหี้ยไม่ กูเป็นควายในเกมนี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอ
เฮ้ยนี่ต้องถอยนี่ต้องถอยเพื่อนโดนวะ สวยสวยนี่ปิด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  เออเฮ้ยผมเล่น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 ตามหน่อยตามหน่อย go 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 แล้วผมไม่ตายแค่นั้นแหละ
โอ้ยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ผมไม่ตายเห็นปะเห็นปะ
นี่กูไม่เล่นแล้ว
คือเลือดเหลืออยู่ติ่งเดียวแต่ผมไม่ตายไง ผมดู พี่ดูดิ
กูจะล้วงแก๊กแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้มันเล่นง่ายเกิน
ดูอะไรกูทำโคตรเยอะเลยสัตว์
ตามพ่อมึงตรงนั้น
ซัดพี่
กูยืนดูอย่างเนี้ย ยอดยอด
ผมเอา
มาพร้อม
ไอ้แก๊กโดนผม สวยสวย go go go
Closely as I depict
อ่ะกูไปบ่อสักทีนึงก็ได้อ่ะ
ไปดิมีเล่นก็เล่นต่อไปไป
ไอ้นนท์มาแล้วนี่วี
ฮะ
ไปไปไป
นนท์มา
อุ้ย
ไม่ต้องมีคลิป
เฮ้ยคนเยอะแยะอย่ามาตีกูดิเฮ้ยคนเยอะตัดคนเยอะแยะ
กดหลังให้อ่ะพี่ เนี่ย อ่ะผมตันให้นี่ โอ้โห
เอาเหรอ
เอามาดิเอามาดิเอา นี่ เด้งเป็นลูกชิ้นเด้งเป็นลูกชิ้น พี่โอ้โหสวยสวย เอาไว้เอาไว้โอ้
เอ้ยไอสัตว์กูอยู่นี่ไหนเพื่อนกูอยู่ไหน
เพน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  สวยสวยสวยถอยมาถอยมา พี่เดี๋ยวผมแทงให้ พี่เอาเลยพี่ นี่ผมแทงดูผมไม่ตายด้วย เป็นไงเป็นไง
มึงแม่งโคตรเก่งเลยว่ะไอสัตว์
พี่เดี๋ยวผมโชว์ความสามารถพิเศษ
ว้าวกูตาย
ผมกดไลค์ ผมงัดให้นี่
ฮึบชุบโอ้ยเหี้ย
โกงพี่ดูดิ
โอเค
ผมก็
คิวเลย
กูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
ไม่อยากพูดเลยเยอะแค่นั้นแหละ
กูตีพร้อมกันกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เออ
กูไม่เล่นเลยสัตว์ เกมนี้แม่งเหี้ยโคตรน่าสมเพช
กูไอ้ที่มันตั้งใจบูลลี่พี่วีไอ้สัตว์โซโล่อะมันไม่ช่วย
กดรายงานแม่งไงพูดมากทำกูเสียสมาธิเหี้ยเลย
จริงพี่เดี๋ยวผมช่วยปะเอาอีกคะแนนหนึ่ง
เออพูดมากไอ้สัตว์
กดเจอเหรอ ไอ้นนท์มายังอ่ะ
พลิกไถได้
แอดแวนหายนะล่าง
ตายนะ
ระวังไปกลางด้วย
เบิร์ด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 
นี่มาหลอดสี่แล้วมาหลอดสี่แล้ว
หลอกช็อก
An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ว่าออก
ออกแล้ว
เคนแม่งโคตรแรงระวัง มึงไม่มีฟิกมึงจะเดินชนทำไมวะ
ไอ้นั่นเจ็บไอ้วันเดอร์เจ็บมาก
มึงลืมหรือเปล่า อ๋อรอขึ้นบนได้แต่ผมว่าซับเมียดมันลงล่างวะ
มาละ วันเดอร์บน
โอ้ยเหี้ยตีโดนมัน ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ทำไมมันไม่ทันเลยวะไอ้
Of my prestige.
ถอยมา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 
วันเดอร์มา โอ้โห โดน
บรรยากาศลำตึงๆว่ะ
โดนครึ่งหลอด
Into the painter's mind.
ทีมในไฮไฟเลย
เออสตรีมยังไฮไฟอยู่ตอนนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เรากำลังขึ้นไปนะกิจ
ถ้าผมเดินตามทันน่าจะหมดดง
มันน่าจะใกล้มีช็อตแล้วนะ
เนี่ยวิกด้วย เลือด
เมื่อกี้ตายช้ากูต่อเลยนะเมื่อกี้
ล่างคลิปล่าง ช่วยพก
แล้วอันติกูยังไม่หมดไง
เฮ้ยแล้วก็แวะกูไอ้สัตว์ เออเรียบร้อยดิ
อย่าเอาให้ว่ะ
พอจะได้ไหมครับ
แวะกูเฉยไอ้เหี้ย
พอจะเป็นหยานกอเลียสแต่พี่นี่เจอได้ไหม เฮ้ยมาหลอดตัวเดียว
โดนหนีโดนหนี
มันไปซ้อนทันนะระวังเลย แบทแมนกำลังไประวัง
ผมโดน
เดี๋ยวเคลียร์แล้วต้องรีแล้วอะเคลียร์แล้วรีละ
จะโดนลง พี่ทำทรงเคลียร์แล้วก็ไปลีหรือไม่ก็ทำทรงเดินต่อนิดนึงพี่ทำทรงเดินต่อเนี่ยแบบให้มันรู้ว่าแบบพี่จะไปต่อเนี่ยเร็วละ
มาหลอดจะโดดแล้ว
มาหลอดมี
โอ้โหเหี้ยเช็ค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 
เดถือว่าการแสดงผ่านนะ เฮ้ย
เฮ้ยโหแบทแมนแม่งเผลอว่ะ โอ้โห มองมาหลอดอยู่ เฮ้ยล่างคลิปเข้านะ
ผมตาย
โอ้
เดินลิ้นโยกออก
โอ้โห อันติกูหมดแล้วด้วย
พี่ลิ้นวิ่งวิ่งโอ้โหโดนลูเมียเฮ้ยสวย สับเพียวได้ป่ะพี่
เหี้ยเหลือเทน
สวนจังหวะนี้พี่นี่จะสวน
ไม่ทันละ
รีเลยพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สวยสวยสวย
เฮ้ยมันโฉบแล้วมันโฉบแล้ว
เฮ้ยบอล
เฮ้ยมันโดดมันโดด
เล่นก่อนได้นะ
เอาดิเอาดิ ไอ้ เนี่ยสลิมแม่งตีป่าวะไอ้ลิ้นยิงธรรมดายิงธรรมดา
โฟกัสสลิมเลย
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อยพี่ลิ้นกลับมาหน่อยมาเลนกลางมาเลนกลาง
ยิงธรรมดาจะตายแล้วยิงธรรมดายิงธรรมดา ยิงธรรมดายิงธรรมดายิงไปยิงไป
โอ้ไม่ทันแล้วอะกิจ
8 วิอันติพี่
ไหวไหม
เออมึงจังหวะเนี้ยกูรู้ตัวเองไว้ว่ากูเดินต่อไปกูก็โดนฟันอยู่ดีมึงต้องหันหน้าสู้แล้วเว้ย
8วิ
กิจไหวกิจ
เฮ้ยกินมาวะ
มีเกิดอยู่
เออ
ต่อได้ปะ
เรียบร้อย
เอาดิ มาดิ
เราโดนไม่ใกล้คีป
เราโดนสาม
ห้า
แล้วพี่
ทางแล้วไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรถ้าเราได้ดาร์กอะไหวอยู่
กูเป็นคนแฮกเฟซมึงเองแหละรู้ป่ะ
โอ้เคนมาแล้วอะกิจ
เนี่ยก็ต้องเอาว่ะพี่
พี่วีกำลังมาไปพี่วีแทงอะ
เฮ้ย
ผมไม่ทันหรอใช่ไหม
กูเข้าเฟซบุ๊กตัวเองไม่ได้ลองคิดดูดิ
ได้ดาร์กก็พอไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยตายเหรอ
ผ่านเกม
อ่าไอ้ตัวกิจ
โอ้โหไม่น่าใช้
แม่งเลย
เว้ยรำคาญเขียนที่ผายเลยไอ้สัตว์
หนึ่งเลยวะน่าใช้สองวะ โอ้โห
อู้เสียดายแท้
เฮ้ยมันหมดแล้วมันหมดแล้วเอ้าอย่าถ่ายดีๆเพื่อนมันไหว
เขียนโคตรน่ารำคาญเลยว่ะ
ไอ้เฮียเลนกลาง
มัน
เอากูตาย
อ้าว ลิน
กูหลุดแล้วอ่ะไอ้เฮีย
เปล่ากูอยู่ไหนวะ
นี่มึงหลุดไปแล้วเนี่ยหลุดหมดทุกคนเลยเนี่ย
เล่นอีกสักเกม
มึงจะ stream ให้ใครดูอ่ะวีมันหลุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เล่นอีกสักเกม
เออถ้าเล่นกันเองอ่ะเออ
สวัสดีครับ
อะไร
ไอ้นี้หายไปวะเนี่ย
เขา
สบายเล่นบนนะ
ปั๊มมันจะโดนละลายหมดอ่ะ
เออไหว
กูตั้งใจเล่นก่อนแต่กูได้ยินเสียงนนท์แล้วกูชอบไม่ตั้งใจเล่น
ไง
ไม่รู้เป็นที่อะไร
ก็ปกติก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า
เสียงมันมีสารสักตัวหนึ่งอะ
ไม่ปกติก็ให้เขาแบกอยู่แล้วไง
อาบาริกี้คุนามิ
ขว
ไม่ก็แบบคอลฟิลออร์บิทิลคอมเบเนตอะ
โดนนะ
เฮ้ยแล้วกูต่อยไม่โดนเลยว่ะ
ปกติเราก็ให้เขาแบกอยู่แล้วไงเฮ้ย nakroth มา
สวยพี่อุ้ยพี่ผมไม่ทัน
เนี่ยปิกันวีกู มันดึงกันเนี่ยดึงกูแล้วโอ้
นี่เอาเดี๋ยว
ยิงแล้วเนี่ยยิงแล้วยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่เนี่ย เฮ้ยมันดูดแล้วมันดูดแล้วมันดูดกินแล้ว
เหี้ยเลย
ต่อยดีเฮ้ยไปไหนอะ
ไปแล้ว
โอ้ย
หมดเติมไม่จัด
เจ๋งอะถอนเนี่ย พูดเลย
เฮ้ย ระวังมันเด่น
เฮ้ยมันดึงกูละ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกูพยายามสู้แล้วนะ
เนี่ยเยอะโยนจัดเลยดูดิ
กูโดนลิงทุบไปเฉยเว้ยไปเอาเงินมาจากไหนไม่รู้
คือตอนนี้เหมือนกิจมันมาซ้อมอ่ะมันเล่นคนเดียวอ่ะ
ไม่ผมกะซ้อมอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงไม่ว่าพี่จะ
เออว่ะ
ทำตัวกันหนักแค่ไหน
ตามชื่อไรเลย
มึงดูไอ้
ผมก็
นี่ว่า
วีดิ
จะตั้งใจเล่นไม่ต้องห่วง
ไอ้สัตว์ลิงเกินไอ้เหี้ย
ผมซ้อมอยู่แล้ว
เนี่ยไหมดูดิไก่วีโยนอีกแล้วเล่นแรด
ไอ้เหี้ยว่ากูไอ้เหี้ยโดนโขก
ไก่วีไปเชียวดีต่อย
เอาดิพี่
มันดึงแล้วเนี่ยดึงแล้ว เร็ว
เปเปอร์วีมึงต้องให้เปเปอร์วีเว้ย
เฮ้ยเร็วเบอร์ยก
ไหว
กูยิงอยู่กูยิงโอ้ต่อยแล้วดู ต่อยแล้ว
โอ้ยลิงไอ้
เกอร์โยก เฮ้ยกดฟิกเล่นทำไมวะโชว์
เนี่ยไอ้นนท์มึงโยนปะเนี่ย
ไม่อยู่ตั้งใจเล่นอยู่
โย 104พี่สกอร์เขาสวยแล้วนะ
ดูสกอร์สกอร์ดีมึงอีก
พี่
ดึงแล้วดึงแล้วดิ เอาดิเล่นไอ มันจะไม่ต่ออีกไอ้เอ้ยกูโดน
เฮ้ย
ไอ้ควาย
พี่ขอหนึ่งหมัด
โอ้ยเหี้ยแล้วล่ะ
โอ้ยเหี้ย เรื่องกู
เดี๋ยวมันอยู่ตัวเดียวแล้ว
เยี่ยมันไลสเก็ตบอร์ด
โอ้โห คุณดู นักมวยกูล้มมวย โอ้โห
เอาดิ ไอ้ nakroth ระวัง nakroth
ไม่น่าฆ่าพี่ลินได้หรอมั้งนะคอสอ่ะ
เออห้ามไม่ได้หรอก
กูตึงอยู่ตอนเนี้ย
แล้วจบแล้ว ล้มมวย
เฮ้ยปล่อยมันเลยกิดปล่อยมันหนึ่งหนึ่ง
มาคอสเอาตายนะ
ไม่พี่เราทรงเกมไม่ได้เอื้อให้เราจะ1-1กัน
เอา
เอาดิ
เอ้
เอาเว้ย
ย
เนี่ยไงเห็นไหม
กูไม่ได้เล่นนะเวเลสตลอดชีวิตแล้วกูบอกเลย อุ้ยลิงมานะ
ลิงมานะเนี่ย
อย่ากลัว
เนี่ย
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
อย่างกูเปิดแล้วมาดิกูเข้าอ่ะกูบอกเลย
เอาหน่อย
อ้าวไม่ยกด้วยยังไง
เฮ้ยลิงอยู่บนลิงอยู่บนเนี่ยอยู่ในพุ่มเนี่ย แรกยิงเอากินออกล่างแล้ว
นี่ยังไง นี่พี่หลับตาพี่ก็อันติโดนว่ะน้องชาย
กูแอดวีเจ็ดแล้วเนี่ย
ยอดเลย
มัน4 คิวแล้วว่ะ
ต้องหมั่นไส้ว่ะ
ไปเนี่ย
เฮ้ยพี่นนท์
กาบา
เฮ้ย
เฮ้ยนครคนโลกเลยสัส
เอาดิ เอาดิ
นครเกียร์อาย เหี้ยนครเกียร์อายสัตว์คนโลกอะ
คุณดูดิโอ้ น็อต แล้วก็ได้
ปิดหลังปิดหลังลิงปิดหลัง
ลิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อเอ้ยกูเกิดด้วยเนี่ยแต่กูตาย เดี๋ยวนะ ไก่วีวิเชียรบุรีหายไปไหนวะ
แตกไง
อ๋อตายคนแรกเหรอ โอ้โหแล้วคอสคิวกูจะมาโยนนักหน่อยไอ้กิจเป็นคนเดียวที่เราตั้งใจแอบโยนนะ เฮ้ย
ฮะอันนี้คือพี่คิดโยนอยู่เหรอนี่เราโยนไม่พออีกเหรอพี่ เราต้องมากกว่านี้อีกเหรอพี่นนท์
เอ้ยกูได้เล่นเวเลสแล้วเว้ย
ไม่กูไม่ได้อันนี้ไม่ได้โยนเว้ยเนี่ย
เฟซล่มคนดู 12,000
เฮ้ยพี่วีเล่นซูเปอร์แมนให้ดูดิเกมหนึ่งเร็ว
เฟซไม่ล่มคนดู7,000
เปเปอร์วีอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้โทรมาบอกมึงโทรทำไม
อ่ะเพื่อคนดู185คนไปอีกสักเกม
คน
มึงต้องแบบ หนักแล้วอะนนท์ต้องใช้ไฟช็อตแล้วหัวมึงอะ
สวยจัดพี่โคตรเท่
ไก่วี
นี่อ่ะโดนกูตัดโดนกูตัด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรกระจอกเลยว่ะ
เราใจ
กูตาย โอ้ยไม่มีคีย์ให้ผมชิงเลยเหรอ
เฮ้ย เขาไปต่อยลำไงอ่ะ
อ้าว ถ้ากูโดนล็อกปุ๊บกูก็กด ulti ปุ๊บมันก็ล็อกกูไม่ได้เห็นปะเออมึงต้องดูดิ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะพูดอีกทีดิอะไรนะ
พอเวลามันล็อกปุ๊บใช่ป่ะกูกด ulti มันก็จะล็อกแค่ได้แค่วงกลมที่กูหมุนอยู่ตรงนั้น
อุ้ยดึงไม่โดน
มึง
ไอ้
อุ้ยเชี่ยแพงพี่
รู้ เนี่ย ล็อกได้สัตว์
เฮ้ยได้เดอะแฟนก่อไฟอ่ะ
เออเวลาเผาอะเวลาหมุนอะ
จะมาเล่นกับไฟเวลาอัน
ใช่
มึงเรียกล็อกได้นะ
ติป่ะเข้า
มันจับนะหน้าพี่ลิ้น จะไม่ใช่พี่ลิ้น
ใช่
เราหัดประยุกต์หน่อยของ
มันยังไม่จับไปกิด
ใจเย็นพี่ยังไม่มีใครซ้อน
ต้องทำอะไรนี่ก็ตาย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแต่มันจับแล้ว
กิดบ๊ายบาย
ไม่หรอก hayate
พี่แม่งไอ้
กิดบ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ซ้อนแล้วนะ
กิดบ๊ายบาย กิด
รอดอยู่อ้าว
โอ้
อ้าว
กูตาย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิเปเปอร์วีเร็ว
เฮ้ยสวยว่ะ
สวยพี่
ล่างแตกแล้วล่างแตกแล้ว
กูเองโอ้โหเนี่ยกูฟิกต่อยเลยเห็นไหม
โอ้บาปกรรมลิงเพื่อน
เฮ้ยกำลังปิดกำลังปิดไม่ไหวแล้ว
เอา
มาแล้วครับมาแล้ว
ล่างปิดล่างปิดน้องๆล่างปิดเลยล่างปิดเลย ล่างบิดล่างบิด
จ้า
ไปไหนอะไปไหนอะเอา
ฟิกอันติ
เอาดิต่อย
อาจจะเอ๋อาจจะเอ
ใจตัวเอง
๋
โอ้ไม่ถึงอ่ะ
แม่ตื่น
ฝากด้วย
ต่อกันดี กัดแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
นี่ไง ตัวเรียกไฟเห็นปะแล้วกูไม่ตายไง เป็นไง
เพราะคนอื่นไลฟ์ในไฮไฟกัน
โดนกูอันนี้โดนกูเห็นปะโดนกูโดนกูโดนกู
โอ้ยเหี้ยมั่วชิบหายเลยกูทำอะไรดีวะเนี่ย
กูเนี่ย
เฮ้ยปลิงโดน
จะเข้าหรือเปล่าจะเข้าหรือจะออกครับจะออกหรือจะเข้าจะเข้าหรือจะออกแล้วก็ ยังไงอ๋อตายไปแล้วยังไงครับไก่วีอยู่ข้างบนคนเดียว
ลำมันไม่มีใครซ้อนนะเนี่ย
ยังไงไก่วีคนเดียวข้างบน
ดีครับผม
เบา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  เบา เบาหน่อย
เครื่องมันแรงเครื่องมันแรง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาดิ
ไปดิพี่นอนเปิดดิ
ใส่ดิ
เปิดดิเว้ย
รอคนไถ่เนี่ย ไอ้กินโดนจับนะโดนมึงโด่นกูใส่นะกูพร้อมใส่นะ
คนถ่ายเติมมันอยู
นั่นโดนแล้วน่ะ
รอไอ้กินโดนจับแล้ว
สวย
กินโดนจับแล้ว
เออลุยดิพี่ลุย
จับแล้วตายพี่เอาเลย
วิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
พี่ดันสวยพี่ทำดีพี่ดุนสวย
อุ้ยเชี่ยฮายามันล้ำจริงจัดเลยว่ะพี่
พี่ดุนเก่ง
โดนกูดิเป็นไงล่ะ
ตายแล้ว
เชื่อมัน
ตาย
โอ้
ทำไม
เดี๋ยวกูซ้ำศพกูซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพมาดิ
ยดูดิ พวกเราอะ
สัตว์มา นี่ฮุราฮุราโอ้โหซ้ำศพ
ไก่วีเป็นของจริงว่า
นี่เป็นไงโดนกู
เอ้า
ไปพี่ครับไปดันนะพี่ผมแปะพี่ดันผมแปะ
เอายอมแพ้แล้ว
อะไรอ่ะยอมแพ้
พี่ดันผมแปะไม่ยอมแล้วหรอ โอ้อะไรอ่ะ
ฮุร่าเฮียมันกลัวเดอะแฟตไงกูบอกแล้ววันนี้เอาแค่นี้พอ
อะไรวะ
อะไรวะใช้ส้นตีนเล่น
ใครอ่ะ
ฮะแปลกๆนะเฮียคะแนน
ใครอ่ะ
ซุปเปอร์เมดเยอะกว่าเดอะแฟตอีก
ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนขายของเก่าไอ้เหี้ยมา
มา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 
กูบิน นนท์กูบิน
บินดิบินดิก็บินดิก็บินดิก็บินดิ
นี่นี่นี่บิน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 
ก็บินดิก็บินดิ
บิน
บินแล้ว
ก็บินดิ
โอเคสวยพี่สวย
โอ้ยโดนเหลือต่องวะเนี่ย
บินดิ บินดิ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะบินน่ะดีเลย
บินอ่ะ
จิตรอจิต
อีกแล้วเหรอไฟอ่ะ
บินดิบินบินเนี่ยดิบินดิบินดิบินดิ
โอ้แล้วกูโดนแข็ง
บินดิ
เออ
ยิง
บวกไปบวกไปพี่นนท์บวกพี่นนท์
ตายแล้วกูไอโอไม่บินแล้วบินดิ
บวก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 
บินดิ
มึงดูเฮียมึงดูเครื่องทรง
เนี่ย
เนี่ยตายแล้วบินดิ
มันดิเฮียปีกหนัก
เนี่ย
บินดิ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 
จะตาย
โยนละอันนี้โยนละอันนี้
บินพ่อมึงไอ้
เฮ้ยเมื่อกี้
โยนกันละ
เหี้ย
เราบอกว่าเราจะตุ๋ยเขาไม่ใช่เหรอวะ
กูบินในตัด
ดูดิ อ๋อลืมไป
เอาไปแล้วเขาบอก
อ๋อผมรู้แล้วพี่เป็นไก่ไงพี่บินเตี้ยพี่บินสูงเลย
เฮ้ยเขาบอกเฟซเข้าได้แล้วเว้ยเข้าได้
อ้ายเหี้ยอันติ
ก็เฮียแล้วไอ้สัสยิงหรอ
นี่ไง
เป็นธนพลอยู่เลย
คนดูกูเหลืออะไรเนี่ย อยากรู้จัง
บินบินบิน
โอ๊ยเย็ดแม่บินเหี้ย
บินเลย
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
ไหนดูไหนดูไหนดู
บนสามตัวบนสามตัวใส่
บิน
เฮ้ยบินแล้ว
ใส่
บินบิน
ไอ้เหี้ย
รถต่อได้ติดหลังก็มีนะ
บินไม่ขึ้น
อันนี้กระสือหรือเปล่าครับ
แทงให้อยู่แทงให้อยู่แทงให้อยู่
บินต่ำอ่ะ
ไอ้ที่ระเบิดไม่แตก
บินต่ำบิน
บินต่ำด้วยอ่ะด้วยวิธีการโผล่ในระยะ10 เมตร
เหี้ยจับชาร์จไม่ได้ว่ะ
เย้ยกิดไหวปะ
ฝันดีกิจ
เหลือวะ เฮ้ถือว่าคุ้ม
กูควอดเลยเหรอ
โอ้โดน
ดีเผาวะ พี่ไม่เปิดดิพี่เดี๋ยว
เปิดอะไรเปิดมังกรเหรอ
เปิดตูดมาแล้วนะเดี๋ยว
เปิดมัน
กิดมันโซโล่คนเดียวเนี่ย
โอ้ย
ยอดวิวรวมประมาณ34
ดูกูเท่าไหร่
ล้าน
คนดีกูเท่าไหร่
เดี๋ยวกูดูให้ดีครับสวัสดีครับทุกคน ใครที่ไม่ได้อ่านเมนต์นะครับส่งข้อความมาในอีเมลนะเดี๋ยวอ่านอีเมลทีเดียว
วัดเหรอไอ้สัตว์จะวัดกับกูเหรอ
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย
เอง
ตาตาไม่เก่ง
เราตามไม่เก่ง
ไอ้เฮียเป็นไงมึงโดนรูปคมแล้วไอ้สัตว์
ตาไก่มีแต่เจ็ด
จะไป stream ใน Hotmail นะครับคนดู
เออ
เออโอโย
ก็ดีนะ
โอ
เปิดกล้องได้เลย
เอ ใช่ เจอกันสกายไอ้เฮียสกาย
บินดิ
เฮ้ยซาต้ามันไม่แรงเลยวะ
เก็บ stat ดิ
แต่แล้ว
เก็บ stat ยัง
นิดเดียวจะแต่แล้วนิดเดียวกิดเกาเกา
แค่นี้นะพี่
ใครจะไปชนะ
โอ้ย อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
แพ้อย่างวะ ตอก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  อุ้ย ตาย
ตายพี่
โอ้ยสวยสวยสวย
<coughs>
เออนี่ไง
สุดยอดเลย นี่
เออ
ฮัลโหล
กำลังจะพิมพ์เลยเฮีย
บวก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 
ไก่ตากแห้ง
บวกบวกบวก
ตาย
ยืนตากแห้งอยู่นะ
บวก
ซีดเลยอ่ะเออ
ป้อม โอ้ โอ้ไก่วีกู
เมืองอีนี้สู้ๆนี่ทำซ่าด้วย
ซาซี่ซาซี่กูเจ็ด เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบยัง
อ๋อ
พอถอยก่อนให้เกียรติผู้ต่อสู้จบเพื่อแม
ไม่จบ่ไม่จบกูไม่จบหรอก
ไม่จบกูไม่จบ
<laughs> มึงทรมาน
เนี่ยให้กินมันฝึกไงตอนนี้ 1-5
เฮ้ยต่อไปเดี๋ยวตาวี
อ้ายอย่าตอบไม่ทันกดไม่ติด
วีเข้าอีกวีต้องเข้าอีก กูมา
พี่
เดี๋ยวเพิ่งสลิงไม่มีมีแล้ว
ยืนให้อยู่ พี่ไม่มีแรงนะ
เอาเลย
ตาย
เออ
เล่นต่อได้พี่แทงให้ได้พี่แทงให้ได้
เตะไปไหมแทงไหม
ผมไม่มี
กูมาเป็นไงล่ะตึงเป็นไง
เออ
จบล่างได้เอ้ยเอาได้ได้ได้
เอง
ไอ้บิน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 เออเอาละไก่บินบินแล้วเรียบร้อยบินบินป้อม
นี่ นี่ นี่กูกระทืบซ้ำด้วยซ้ำศพไอ้สัตว์มาดิ
เนี่ยซ้ำศพด้วย
ซ้ำศพ ซ้ำศพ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 
ค่ะ เล่นไงก็ชนะเยอะ
ซ้ำศพไอ้ไงโดนกู
นี่สั่งสอน
นี่วันนี้ไอ้ลิ้นมันปากดีได้ว่ะ
นนทวาร
เออกูมีนนทวารมาเป็นเพื่อนไง นนทวาร
ก็ ปกติครับ ปกติ ไม่อยากเอาจริงไงใช่ป่ะ ลิ้นปั๊มแรงกว่าจริงแล้วก็ไก่หวีหน่อยเลย
ปั๊มเฮียอะไรไม่ได้ปั๊มครับ
คนดูเยอะกว่า 6.46ใช่ใช่มันเป็นบั๊กครับ
โอ้ยบอกเขาไป
ใน
ยอมรับสักทีเถอะ
เฟซตอนนี้16คนแต่ว่าใน YouTube
เอาให้เข้าได้แล้วเว้ย
10,663
15 ดาวแล้วเว้ยก็กูแบกไอ้นนท์ขึ้นมาไง
ไม่ใช่เสียงมึงเหมือนดีใจเลย15ดาวแล้วเว้ย เสียงว่าดีใจอ่ะ เดี๋ยวกูเล่น nakroth โรม
ได้
เนี่ย
ไอ้นนท์มึงออกจาก carry ดิ
ไอ้มังกรโง่
นี่เราเรียกเอาเลยเอาเลย
ประเด็นพูริฟายพี่
สวย
ขึ้นบนเยอะพี่นนท์พี่นนท์ขึ้นบนเยอะพี่นนท์
ไงล่ะ กูล่อนี่เป็นไงกูล่อให้เพื่อนกูฆ่า
กูชงนะไอ้สัตว์ชงไว้ไอ้เด็ก
คอร์สซับกูไปดิแซด
เออ
กูยกนี่สตันแบบอย่างนาน
นาคอสกู
เฮ้ยฟอเรนใครวะ
กูไปตัดเลือดให้ รอกูแป๊บหนึ่ง
ผมมาทาง
มันมาสี่แล้ว
โอ้ตะลัง เฮ้ยฟอเรนเติม กูจะเซฟตั้งหน่อยไม่ทันละ อุ้ย
ปอน
มาละ
ล้างนี่ว่า เห็นลมทีมกูแล้วมันหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ย
เราเรียกอันตีแล้วนะ
ตัวระเบิด
ตัวลาเบิกเลย
เราเรียกอันตีไปแล้ว เราเรียกอันตีไปแล้วเราเรียก
ตังหน้า ตัง เหี้ยของจริงอารมณ์กูเก็บงานแบบ
บัง
เอาไป อุ้ยเจ็บจุกเจ็บจุก
เอาไหมพี่
มาแล้วมาแล้วลุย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 
เอาเลยลุยลุยลุยกูไปเลย
ไอ้เหี้ยยกไม่โดนไอ้สัตว์
เลยเลย
เอาไม่ตายเหรอ สวย
ตาย
เนี่ยนี่กูลมนะเนี่ยกูยกให้นะ
เนี่ยลมเนี่ย
ไหว กูมาแล้วกูมาแล้ว
โอ้เอลสูมาเอลสูมาเอลสูมา
ไป ลมแตกว่ะ
ดาร์กหนึ่งดาร์กเกิด
เฮ้ยเหี้ยหลอก โอ้ เล่นคนเดียวเลย มันฆ่าไอ้กีบได้วะพวกมึงอ่ะ ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหวเป้าน้องชาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตีนะโดนตีนะโดนตีนะอ้าวไม่กูแทงอยู่คนเดียวกูกลายเป็นตัวแทง เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เนี่ยข้อดีของโรม nakroth อ่ะมันขึ้นมาบน
มันไปไหนเออโรม nakroth มันไปไหนวะเนี่ยไอ้กิบโซโล่คนเดียวเนี่ย
ลมมัน ทำให้โยกเลนง่ายใช่ป่ะ
ใช
อ๋อไอ้กีตายอะโรมไปไหนวะ
่
อ๋อ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะรู้เดี๋ยวอันนี้ยิงอันติอีกทีนึงถ้ามันมีคนมาบังแปลว่ารู้กันอย่างเงี้ยแปลว่าแฮกละ
รอเลี้ยวอยู่ ติดกลางไป
ไม่เชื่อหรอกมุ
เอ้ยไม่ตายเหรอไอ้เหี้ยตัวแล้วอย่างงี้ อย่า
ตัวลมด้วย
เต็มเลย
มึงไม่กดใส่คลิปละไอ้เหี้ยเกมโคตรเลยไอ้สัตว์มึงจะชิงคลิปมันไม่กดหรือไม่ถึงวะ
นี่เอลมาแล้ว ไอ้โรมเปิดตาหน่อยโรมโรมมันไปไหนวะ
พี่เปิดให้ปะ
เดี๋ยวรอ
โอ้นะระวังนะมันเห็นนะโอ้
เชื่อเรา วันนี้พี่
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเข้าดิ ไปดิเดินตามมาดิ ปัง
เอ้า
ก็เล่นตายเกิดแล้วนะ
เลยมีคนดู เห็นละเห็นคนดูละ
ไปนี้เดี๋ยวมาเอาดิเอลซัวเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง
มาดิ
กูเล่นไม่ได้แคร์อะไรเลยเฮียโยนไปเรื่อยเลยนึกว่าไม่มีใครเห็นไอ้สัตว์
มีเสื้อกูไง มีเสื้อกูหรอกกูเชื่อกูหมูเอาดิ มีเสื้อแลกเงาอะไรแลกเงา
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย elsu
ไปอีกแล้วแจก เอ้ยเอ้ยไอ้ดินมาว่ะเฮ้ยไปดินว่าเฮ้ยแล้วก็ยังไงไปดิน
โอ้
โอ้ดูดิโอ้ดูดินแม่งเล่นดีว่ะ
ตึงอันเนี้ย
เออ
ลิ้นแม่งโหดไหวสัตว์แบกน้องๆ
ปวดหัว
อยากเห็นไอ้นนท์กับลิ้นได้เอ็มว่ะ
ใช่ครับ ถ้ากด Purify แบบ โคตรเป๊ะอะมันหลบ ulti โฮเลนได้นะ
นาคอสไป นาคอสไปโลมฟาร์มโอ้โห
คือแม่งโคตรต้องเปย์มากๆอ่ะ
ที่จริงถ้ามันไม่กดช็อตนั้นอะมันตายไงผมเลยมองอยู่
ไม่มันอาจจะกิจจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะแบบว่า โลกแล้วไงไม่เหลือแล้วกดแม่งไปเถอะ
อ๋อมือสะดุ้งนะ
แต่โม้เปล่า
มือมันปิ้นฮะ
โอ้ยนนท์คะแนน 6.8 ไอ้เลิกเล่นไป
คือโกบินนะ ตัวตีคลิป
ร่างผมกำลังไปพี่
ตีคลิป ของตัว
มันเจ็บอยู่เนี่ยมันกวนตีนอยู่เนี่ย
รอเดี๋ยวผมโชว์ให้
แกไม่รอดแน่
โชค
จบเฉียวหัว
เฮ้ย เอาเหี้ย
เอาเนี่ย
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
มา
อะไร
เอาดิ
ช็อกเลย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 
อ้อยอะไรอ้อย
แล้วสวยเลยกระโดดแล้วจับยัง
อะไรอ้อย
ยังไม่จับ
จับแอด
กัดแล้วพี
โดนกินโดนกินโดน่
ปล่อยแล้วกูปล่อยเมื่อกี้
อะไรอ่ะฮะ
งานตีโดนอ่ะดิ
อะไรอ้อยอะไรอ้อยอะไรอ่ะไง
ได้ เออเอาดีเหี้ยปล่อยบนแม่งเลย
เนี่ยกลัวมาหลอด
เฮ้ยทาราผมกลาง
แลกไปแลกไป
ไม่กลัวติดแล้วกลัวติดแล้ว
เออ ไอ้ทาร่าอันติแล้วเรียบร้อยเลยนี้ก็เป็นศพเลย
อ๋อขอทางนะ
สามวิเมนตีสามวิเมนตี
สัตว์เลยไอ้กูติด
มันลงมามันลงมา โดนอันตีโดน
ไม่มีพี่นนท์ไม่มีอะไรเลย
อยู่ในพุ่มนี้
ไหนมันดีมวย เฮ้ยโดน
เอาเลย
เฮ้ยโดนหมัดหนึ่งโดนหมัดหนึ่ง
ว่ะ
ปีแล้ว โอ้อย่าไปโอ้ย
เฮ้ยก็ให้มาว่ะ
โดนนะโดนอ้อยเต็มเต็ม โอ้
อ๋อ
ต้องดูตัว
ได้ครับเตะชัดต่อ
กลางไว้
ให้เตะมีแข่งอยู่นะ
ตายพี่ เฮ้ย อาจจะรอด
เฮ้ยเดี๋ยวรอป่ะ ถ้ามันมามันตาย
พี่นนท์ต่อเลยพี่นนท์ต่อพี่นนท์
ไม่ตายฟรี โอ้นิดเดียวเอาดิ
สวยพี่สวย ผมชอบครับพี่
เอาเลย นั่นแหละ ฝากด้วย โอ้ทำอะไรก็ทำมือเร็วไก่หวี
ใช่ไอเนี่ย
ได้ กูช่วย
กูเปิดให้เพื่อนโอ้โห
เนี่ย่อุ้ยแตดเลย
นี ถ้ากูไม่เปิดนะไม่ใช่ไม่เสียสละชัยชนะไม่บังเกิดว่ะ
ใช่ป่ะ
โง่หรือเปล่า อุ้ยเหี้ยติเกินโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันโดนธนู
ไป
กลับได้กลับได้
มึงไม่สองก่อนเลยสัตว์
โอ้ยแจ้งไปไหน
ก็พวกมึงอยู่ใกล้ๆกูก็ไถมาให้โดนพวกมึงก่อนไง้
โอ ยอลัมก็เหนือไว้เด็กเปรต
เอ้า
กูตายเลยอ่ะ
ผมก็ไม่โดนใครเลยว่ะ
นี่โดนไปสิ
ตายเลยหรอ
ถอยได้ไงวะไอ้เหี้ย
โดนทางการตายเลยหรอ
ตายหนึ่งเลยกูไอ้นี่ผ่านกูอีก
จะกูจะเอาตัวไหนดีวะเนี่ย
เยอะ
แย่เลยนนทวาร
โอ้ยเฮ้ยเอาไว้เก็บงาน โอ้โหไก่วีกูปาดาบเชี่ยวตูดนิดเดียว
ชนะได้เลยไอ้นนท์ยิงอ่ะ
จริงจริงไป
เอาให้มันเย็ดดีๆยิง
จริง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หลุด
เฮ้ยกิจ
เฮ้ยเอาดิ
เน้น
โอ
จับไปจับผมเกิ้ดได้ผมเกิดได้ผม
ติดเพน
โอ้เหี้ย
เกิดได้ไม่ตายด้วยโอ้โหเหี้ย
ไอ้ยิงอยู่
ถ้าต่อยอีกจังหวะเมื่อกี้นะ
โอ้ย
โอเคน่าจะชนะละ
ไอ้เหี้ยนี่มีเกิด ไอ้โหมึงรีบเร็วเกิน
มีเกิดมีเกิด
เออผมไม่เอ๊ะ
กูได้กูไหวกูไหวกูตึงกูไหวกูตึง
สวยสวยผม
เออ
นนท์นนท์ถอย
มีเกิด
ถอย
นนท์
ไปเลยไปเลยกินตีป่ะตีอย่าซอยเลย
นนท์ถอย
เอาเลย
แล้วมันแต่เล่นเล่น
เจม
เล่นตูดมันเหรอ
เล่นเล่นผมมีเกิด
เยี่ยโนหนึ่งนนทวาร
อยู่แล้วใช่ป่ะ ตูดบานหมดนาย
หลบหมดเลยหลบหมดเลยผมหลบหมดเลย
โดนหมดแล้ว
เล่นตูดแน่มึงอ่ะโดนกูตอก
กูมาพร้อมกับ ฟลิกเกอร์
น่าจะเอ็นได้นะ
แน่ตอก มากันคลิปดิ ไอ้อ้อยไอ้อ้อย
โดนเอาตี ไอ
เออพยายามต่อครับไม่เป็นไร
กบหู อุ้ยกด พอดีเลยอะเมื่อกี้
อะไรวะ
กินกินกิน
โดนกูตอกไอ้สัสก็มึงตายจนเหนื่อยไงเฮียมึง
โอ้ย แหม
ขโมยคน
นอนบ่อยอ่ะ
แหมวันนี้เมื่อยวันนั้นกูอย่างเมื่อยเลยสัตว์
ศักดิ์ศรีนะครับ 190
แต่ก็ สกอร์ไม่แบบไม่เหมือนเกมเมื่อกี้นะเราอะ
เหี้ยเล่นยากไอ้สัตว์เอ้ยไม่แพ้เลยว่ะ เลิกยัง
เออกูพักละ
แหมไอ้กิจนี่เป็นคนเดียวที่เราตั้งใจแอบโยนนะแต่มันชนะได้
นี่พี่โยนเหรอพี่คอนเทนต์เหรอ
นี่มึงโยนเหรอนนท์